ครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับ วันนี้ก็ พา เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ มารีวิวโรงซ่อม เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ พี่น้อย คนนี้ไปสามสามหนึ่งสองสี่นะ สามหนึ่งสองสี่ คุยกับคน
ได้ยินได้ยินครับ
คุยกับคนเริ่มใส่แว่นตานะคนนี้ไปสามหนึ่งสองสี่
ครับผม
ไอ้โตโยต้าฉะเชิงเทรา
ได้ครับ
แผนที่เดี๋ยวส่งไปนะ
ได้ครับ
มีมีมีโปรดีที่เด็ดไหมอ่าฉะเชิงเทราอ่ะ
ไม่มี
ตะวันคอมแถวตะวันคอมเพล็กซ์แถวแปดหลีป่ะตรงนั้นอ่ะ แล้วก็เดี๋ยวพี่น้อยจะไปเช็ครถให้อ่าโตโยต้าฉะเชิงเทรานะครับ เป็นสามหนึ่งสอง ซีนะครับ กับอาการติดโหลดนิดๆนะครับ แล้วก็มีเปลี่ยนซีลกระบอกสองกระบอกนะครับพรุ่งนี้ก็จะออกเดินทางกันไปนะครับ วันนี้ นี่ เราก็อยู่กันเช่นเคยครับกับที่โรงซ่อมของเรานะครับ วันนี้ก็ตัวตึงบางนาแล้วครับ พี่ป้อมเก้าแสนวันนี้นี่ เล่นของใหญ่ครับ ประกอบแผ่น ดี ห้า บี นะครับ เดี๋ยวสัมภาษณ์ก่อนว่าวันนี้เสร็จป่ะ เสร็จไหมเย็นนี้เสร็จป่ะ อ๋อไม่เสร็จได้ใช่ไหมครับ อ่ะแล้วแล้วแล้วพี่เจี๊ยบล่ะพี่เจี๊ยบไม่มาช่วยเหรอพี่เจี๊ยบ ถามเจี๊ยบได้เจี๊ยบมาช่วยป่ะ เออ เออนี่นี่ ครับตอนนี้ก็จะเป็นแบนแท็กอ่า ดี ห้า นะครับ อันนี้คุณลูกค้ามา มากับบูธ ตรงล่างครับ แล้วก็เปลี่ยนไม่ไหมนะครับ อันนี้ก็ เป็นแท็กใหม่นะครับ น่าจะเป็นของใหม่เกาหลีหรือเปล่าครับ ครับอ่ะ เดี๋ยวเราไปกันต่อที่ โรงซ่อมกันดีกว่านะครับ วันนี้ก็นี่ครับ รอแถวกันพี่น้องครับก็ เอส เค สองร้อยขีดเก้านะครับ ก็รอเข้าคิวอยู่ นะครับ แล้วก็ วันก่อน นะครับวันก่อน เราขาย เอส เค สองร้อยขีดแปดเนาะ นี่นะครับ เวลาตรวจเช็คเช็คงี้เด้อถ้าตรวจจุดไหนไม่ดีชำรุดเสียหายเอวหลวม ครับ เครื่องไม่ดี control ไม่สวยจัดให้ครับ อันนี้เรารีวิวไปแล้วเมื่อเช้า อ่า เรามาดู เอส เค ร้อยสามห้า วาย วาย ศูนย์ หกครับ นะครับ ตัวนี้ กับ ราคาค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนบาทถ้วนครับ ครับก็ นี่ก็กำลังเกียร์ครับ ระหว่างรอให้ช่างเขาเจียครับนี่เรามาดูทีมงานนี้ครับ นี่ ซอไซมิวสิก นี่นะครับอันนี้ทำรุ่นใหม่ นี่ อันนี้ก็เป็น พี ซี ห้าสิบนะครับอันนี้จะเดินทางไปยัง จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับนี่ก็ประการตรวจเช็คนะครับก็จะมีพวกซีลกระบอกบูชสลักนะครับต่างๆนะครับแล้วก็ตรวจเช็ครั่วซึม นะครับ ครับนี่ก็ทีมงานซอชัยมิวสิกครับ นี่ นี่ก็กำลังตรวจเช็คระบบปั๊มไฮดรอลิกส่วนชุดแขนครับนี่ ครับชุดแขนนี่เราก็ถอดรื้อมาครับเดี๋ยวต่อไปเราจะเปลี่ยนเปลี่ยนบูชนะครับเปลี่ยนบูชแล้วก็เสริมเป็นชิมให้ แล้วก็สลักตัวไหนไม่ดีเราก็จะทำการเปลี่ยนให้ใหม่ครับตัวนี้ติดแอร์ป่ะครับช่าง นะครับเดี๋ยวเราจะไปถามทีมช่าง ติดติดพี่มาไอติดแอร์ป่ะครับช่างครับผม ฮะฮะ อ๋อเห็นเห็นยังครับเด่นครับ
ไอ้กำลังทำความสะอาด
อ๋อทำความสะอาดป่ะครับผมอ๋อ นี่ อันนี้ทำความสะอาดนะครับ อ่า แล้วก็ตรงคอนะครับตรงคอนี้เราต้องไล่ดูนะครับว่ามันมีตรงไหนรั่วตรงไหนแตกร้าวหรือเปล่าครับนี่ที่แก๊สเป่านะครับนี่ไล่เพราะตัวนี้มันมีรอยเชื่อมมาครับนี่ นี่เราก็ต้องทำการอ่าไล่ดูนะครับว่ามันร้าวหรือว่ามันเชื่อมยังไงมานะครับนี่เดี๋ยวเราต้องทำการแก้ไขนะครับให้สวยงามนะครับให้สวยๆ โอ้ตัวนี้มีตัวปรับ control มาด้วยนี่ครับนี่มีตัวปรับ control มา นี่ โอ้อันนี้เช็คปั๊มครับนี่ถอดปั๊มให้รีบไปเช็คนี่ถอดออกมาแบบนี้ครับ กับเครื่องยนต์สี่สูบนะครับอันนี้เป็นเครื่องยันมาเด้อ นะครับ ซี ดี แปดแปด อี นะครับในตระกูลของยันมาครับนี่ นี่ อ่า ตัวนี้รถเล็กนะครับ พี ซี ห้าสิบ นะครับนี่ก็จะเดินทางไปประจวบคีรีขันธ์ครับเราก็ตรวจเช็คให้ครับนี่ ทุกอย่างนะครับเอาใจใส่ทุกอาโนก็ว่าได้นะครับนี่ โอ้โห เฟรมนี่เชื่อมเรียบร้อยครับนี่เชื่อมเรียบร้อยครับพี่น้อง แล้วก็ปลายอาร์เสริมเรียบร้อยนะครับ นี่เก๋งมันยกได้นะครับนี่ถ้าเวลารถมีปัญหาหรือว่ารั่วซึมอันนี้เราถอดน็อตมันก็จะยกขึ้นมาได้เลย นะครับนี่ นี่เห็นไหมครับนี่มีน็อตถอดพี่น้อง นี่ที่มีน็อตนี่เห็นว่าหูน็อต เห็นไหมครับนี่หนึ่งสอง หนึ่งตัวสองตัวครับแล้วก็ตัวนี้อีกสองตัว นะครับ มันก็จะยกดำขึ้นไปครับนี่ มันจะมีมันจะมีโช้คครับนี่ เนี่ยเวลาสายแตกอะไรนี่ก็รื้อง่ายครับนี่ นะครับ ธรรมดาครับตอนนี้ตาเพิ่นจะอารมณ์ดีนะครับเพราะว่าเพิ่นได้เมียใหม่ ครับ ตาเพิ่นได้เมียใหม่นะครับผมนี่ นะครับนี่ นี่ได้เมียใหม่ครับแม่มาได้เมียมาได้ว่าแต่งเมียใหม่นะครับผัวอีใหม่ครับ ถ้าเป็นภาษาบ้านผมครับนี่แต่ว่าถ้าคนไทยเห็นว่าได้แฟนใหม่ครับ อันนี้ก็ตรวจเช็คนะครับอุปกรณ์ต่างๆนี่ โอ้ มาตรฐานแท้ อ่ะสามสิบ จี ซี ห้าสิบจบครับต่อไปเรามาต่อกันที่ เอส เค หนึ่งร้อยสามสิบห้า วาย วาย ศูนย์หก นะครับตัวนี้จะเดินทางไปบางบอนห้านะครับอันนี้ของเสียจ้าครับเสียจ้า นะครับของคุณพี่สักคริน นะครับอ่ะนี่เขาเกียร์เรียบร้อยนี่เขาก็จะทำการใส่ นี่ครับใส่ ใส่เส้นนะครับหรือว่าเราเสริมหน้าอาร์มครับนี่เราจะเสริมให้คุณลูกค้าทุกๆเจ้านะครับนี่ นี่ดูครับสวยกิ๊บ ช่วงล่าง ช่วงล่างนี่เปลี่ยนแผ่นไปแล้วนะครับทีแรกมาเป็นแผ่นห้าสิบเซนอันนี้คุณลูกค้าต้องการเป็นแท็กเจ็ดสิบเซนนะครับในราคาหนึ่งล้านเจ็ดแสนบาทถ้วนนะครับออกมาแบบนี้ครับนี่ป๊าบไปไหนครับ นี่ช่วงล่างสวยๆครับกับ ปีสองพันสิบ สิบ สิบสามบอก นี่ปีสองพันสิบสามนะครับส่วนพื้นดีหรือแบบนี้ครับนี่ทุกอย่าง อันนี้คอยร้อนนะครับนี่อันนี้เราต้องตัดออกด้วยพี่น้องนะเพราะว่าถ้าเราไม่ตัดออกนะครับมันจะทำให้แอร์เราไม่ฉ่ำนะครับอันนี้เราต้องตัดออกตัดระบบออกนะครับนี่อันนี้เป็นคอยเย็นนี่ครับใหม่ๆครับพื้นสวยๆครับนี่ ดูครับน้องหนิมถือว่า ไม่น้อยครับนี่ นะครับงามๆพี่น้อง ให้เสร็จสับเรียบร้อยสวยๆแบบนี้นะครับก็คือตรวจเช็คให้ใหม่นี่หม้อครับพี่น้องหม้อขาวจั่วครับ นี่ หม้อขาวๆครับ นี่ อันนี้เป็นของมีเนียมครับอันนี้เป็นหม้อน้ำหม้อน้ำมีเนียมนี่ก็จะมีเครื่องกล่องเครื่องยนต์อยู่ตรงนี้นะครับน้ำท่วมนะครับถ้าน้ำไม่ท่วมถึงขนาดนี้ครับนี่ท่านดูนะครับนี่ ความสูงของมันนะครับนี่ นี่ นี่อยู่ตรงนี้นะครับถ้าน้ำไม่ถึงนี่กล่องไฟไม่เสียนะครับนี่ เดินลุยไปเลยครับนี่ นี่เพราะว่ามันจะเหนือสูงจากคานมาประมาณ ตลับเมตรผมครับ หนึ่งยี่สิบ ประมาณสามสิบเส้นครับประมาณสามสิบเซนนี่ อุปกรณ์นี่เรืออัญญาเนี่ยนี่ครับ หรือแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ช่างเขากำลังทำการประกอบเครื่องยนต์ นะเพราะว่าตัวนี้เราทำการเปลี่ยนซีล เปลี่ยนประเก็นนะครับตรงนี้เพราะว่า ตัวนี้มันจะรั่วนะครับ นี่ มันจะรั่วตรงนี้ครับเราก็ทำการเปลี่ยนประเก็นให้คุณลูกค้าอันนี้ก็คือตรวจเช็คให้ท่านเสร็จสับเรียบร้อยแบบนี้รวมถึงซีลคอหลังเปลี่ยนให้ใหม่ครับนี่ซีลคอหลังรื้อมาเปลี่ยนให้เสร็จสับเรียบร้อย นะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ อันไหนไม่ดีนี้เราทำให้นะครับนี่อันนี้ปั๊มสวยๆครับนี่ นี่ปั๊ม สวยๆครับ ก็ปั๊มมันก็ตัวเดียวกันนะครับเป็นปั๊ม เค เจ็ด วี เนาะนะครับเป็นตัวเดียวกันกับ เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบ Super เอ็กซ์ เอ็ม เนาะครับพูดง่ายๆตามภาษาบ้านๆของเรานะครับนี่ มาดูชุด control ถอดออกมาในเรื่องไว้ครับง่ามแห้ง ดูเครื่องครับ อ่านี่ดู control นี่ control สวยครับนี่ กิฟ ตัวปรับ control ครับซีน้อยซีน้อยอยู่นี่ครับพี่น้องนี่ซีน้อยชุดซีน้อยอยู่ตรงนี้ นี่ไส้กรองเราเปลี่ยนแล้วครับเป็นของอริยะเลยครับเปิดของแท้ให้ท่านเลยนะครับอันนี้ก็จะทำการติดระบบลายหัวเจาะ แต่มาเรามาสร้างหัวเจาะ เดี๋ยว เอาขั้นนี้ป่ะ นะครับ ทำให้เสร็จสับเรียบร้อย ว้าวนะครับทุกระบบนะครับนี่ต้องการตรวจเช็คให้ท่านเสร็จสับเรียบร้อย ครับก็เป็นว่าเสร็จสับพิธีนะครับกับพา เอฟ ซี ทุกท่านนะครับมาเยี่ยมชมครับเจ้า เอส เค ร้อยสามห้าไปศูนย์หกแล้วก็ พี ซี ห้าสิบ นะครับก็เป็นว่าเสร็จสับพิธีเดี๋ยวเราวันไหนว่างๆนะครับบรรยากาศแดดร่มลมตกแบบนี้เราก็จะทำการมาอัปเดตให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมกันนะครับสำหรับวันนี้กับผมบ่าวโจ้เมืองพลต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ